สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับนิวมิซูกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นิวมิซูพาลูกค้าทุกเจ้าตัวนี้เลยครับ All New Mitsubishi Triton Cab ตัวเตี้ยนะครับ มาพร้อมชุดแต่งวิกเตอร์รอบคัน และก็กระจังหน้าสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับ เป็นโลโก้มิซูสีแดงแบบนี้เลยนะครับ นิวจัดแคมเปญดาวน์เพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามนิวมิซูที่เพจนี้ได้เลยนะครับ ทุกอาชีพออกได้นะครับ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท อาชีพค้าขาย อาชีพรับเหมาหรืออาชีพอื่นๆ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามนิวมิซูที่เพจนี้ได้เลยนะครับ มีแคมเปญพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่ค้านะครับ แค่บริษัทตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ลูกค้าทุกท่านก็รับชุดแต่งแบบนี้ฟรีๆแคมเปญฟรีดาวน์ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามนิวที่เพจนี้ได้เลยนะครับ นิวไปก่อนครับ สวัสดีครับ